แม้ทีมจะยังไม่เคยคว้าแชมป์ใดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจคือแฟนบอลของเชลซีเริ่มแน่นสนาม อย่างในช่วงปี 1935 เกมที่เจอกับอาร์เซนอลมีผู้ชมในสนามมากถึง 82,905 คน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสถิติผู้ชมสูงสุดของสโมสรที่ยังไม่ถูกทำลายลงจนถึงวันนี้ นี่คือการพิสูจน์ว่าเชลซีเริ่มกลายเป็นทีมที่ผู้คนให้ความสนใจทั้งจากสนามที่อลังการและบรรยากาศที่เร้าใจ จนกระทั่งฤดูกาลที่ 1954-55 มาถึงในปีนั้นเชลซีได้แต่งตั้งเท็ด เดรกอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและเป็นตำนานของอาร์เซนอลให้เข้ามาคุมทีม เท็ด เดรกไม่ใช่กุนซือธรรมดา เขาเข้ามาพร้อมแนวคิดใหม่ที่ไม่เหมือนใครในยุคนั้น เขาผลักดันสโมสรให้เลิกใช้ภาพลักษณ์ทีมเพื่อความบันเทิง และเริ่มจริงจังกับการแข่งขันมากขึ้น และเริ่มสร้างทีมเวิร์กที่แท้จริง และผลลัพธ์ก็ตามมาอย่างรวดเร็ว ในฤดูกาลที่ 1954-55 เชลซีทำผลงานได้เหนือความคาดหมาย พวกเขาเอาชนะทีมใหญ่อย่างวูฟแฮมตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และพอร์ตสมัธที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในยุคนั้น จนสามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ถึงแม้ว่าจะไม่มีซูเปอร์สตาร์ในทีม แต่ทุกคนเล่นด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม และนั่นแหละคือหัวใจของเชลซีในยุคนั้น หลังจากคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในปี 1955 เชลซีใช้เวลาหลายสิบปีต่อมาท่ามกลางความไม่แน่นอน มีทั้งช่วงที่ทีมตกชั้น ซ่อมสนามจนเงินขาดมือ และความล้มเหลวในการบริหาร ถึงแม้ว่าจะคว้าแชมป์ FA คัพในปี 1970 และแชมป์ลีกคัพบ้างประปราย และปีเตอร์ออสกูดคือหนึ่งในฮีโร่ที่พาทีมชูถ้วย FA คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เขากลายเป็นราชาแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ของสิงห์บลูไปตลอดกาล